สอนจัดอาร์ตเวิร์คง่ายๆใน Procreate ฉบับคนวาดรูปไม่เป็นนะคะ ขั้นตอนแรกก็เปิดแอป Procreate เข้ามานะคะ แล้วก็ไปกดที่รูปที่เราต้องการค่ะกดค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็นำไปวางในแอป Procreate ที่เราสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ กดที่เพิ่มแล้วก็กดวางค่ะ และนี่ก็คือรูปที่ได้นะคะ ต่อไปก็มาสร้างอีกรูปหนึ่งนะคะ กดค้างไว้กดคัดลอกนะคะ แล้วก็เอาไปวางในแอป Procreate ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้มาสอง layer นะคะ เราต้องการให้ layer ไหนอยู่ด้านบนแล้วก็จัดเรียงได้ที่ตัว layer ของเราตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะมาสร้าง layer ที่สามนะคะ โดยเอาไว้ด้านล่างสุดค่ะ ก็จะทำเป็นพื้นหลังนะคะ ตอนนี้จะใช้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เพื่อให้ตัดกับภาพค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม layer ที่สี่นะคะ ตรงนี้จะทำเป็นกรอบค่ะ ทำเป็นกรอบของรูปภาพให้ดูเด่นขึ้น โดยจะวางไว้ใต้ layer ที่เป็นรูปถุงชานะคะ เพราะเราต้องการใส่กรอบของ layer ถุงชานะคะต่อไปนะคะก็กดเพิ่ม layer แล้วก็เพิ่มข้อความนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างนี้ก็คือชาตะไคร้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำขอบให้กับตัวหนังสือนะคะ โดยสร้าง layer ใหม่แล้วก็วางไว้ใต้ตัวหนังสือนะคะ อันนี้จะใช้สีเข้มนะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือของเราเด่นชัดขึ้นค่ะก็ต่อไปก็วาดตัววิงวิงนะคะ ไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรแต่เราเรียกตัววิงวิงแล้วกัน เพื่อให้ภาพดูน่ารักมากขึ้นค่ะ ก็ต่อไปก็เพิ่ม layer นะคะ ก็เอาไว้ใต้ถุงชาก็ได้ค่ะ layer ก็วาดเป็นกลมๆ เพื่อที่จะใส่ราคานะคะค่ะต่อไปก็ใส่สรรพคุณให้กับตัวสินค้าของเรานะคะ ก็ใช้พิมพ์ข้อความแล้วก็เอาเรียงไว้ตรงที่มันว่างๆเนาะ ตัวหนังสือข้างล่างเราจะใช้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำพื้นหลังให้มันเป็นสีเข้มๆ เพื่อที่จะให้ตัวหนังสือมันโดดเด่นขึ้นมาเนาะ พอได้ภาพรวมแบบนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะตกแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้าไปค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเขียนว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้าไปนะคะ เติมตัววิ่งวิ่งอีกสักนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นสีที่แตกต่าง ตรงที่ว่างๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็นี่คือผลงานที่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การสอนทำอาร์ตเวิร์กจากแอป Procreate ฉบับคนที่วาดรูปไม่เป็นนะคะ ก็คลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย